โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะช่องดูสกอร์ไทยแลนด์นะครับผมวันนี้เราก็กลับมาอยู่ในโปรแกรมวิเคราะห์บอลดูสกอร์ไหนกันอีกเหมือนเดิมนะครับส่วนวันนี้เรามาวิเคราะห์คู่ไหนเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะวันนี้เป็นการพบกันระหว่างซันเดอร์แลนด์เปิดบ้านและการมาเยือนของฮัลล์ซิตี้เวลาตีสามของคืนนี้ด้วยนะครับผมเรามาดูผลการแข่งขันเมื่อวานนะครับผมนาโปลีเอาชนะฟิออเรนติน่าได้ไปสามต่อศูนย์ครับสบายๆครับผมเรามาดูสถิติห้านัดหลังสุดของฝั่งเจ้าบ้านนะครับผมซันเดอร์แลนด์ยิงไปทั้งหมดห้าลูกอันดับอยู่อันดับที่เจ็ดคะแนนทั้งหมดสี่สิบครับส่วนฝั่งทางทีมเยือนฮัลล์ซิตี้ยิงไปทั้งหมดเจ็ดลูกนะครับผมห้านัดหลังสุดส่วนอันดับอยู่อันดับที่เก้าคะแนนรวมทั้งหมดสามสิบเก้าครับส่วนราคาต่อรองวันนี้เจ้าบ้านเป็นทีมต่อนะครับผมราคาต่อรองอยู่ที่ครึ่งลูกนะส่วนราคาสูงต่ำอยู่ที่สองลูกครึ่งครับกรอกทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วกดคำนวณผลไปเลยครับรอสักครู่นะครับผมเดี๋ยวผลการคำนวณก็จะออกมาเลยครับก็มาแล้วนะครับสำหรับผลการคำนวณนะโอกาสที่จะมีสกอร์สูงอยู่ที่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับผมแนะนำเป็นสูงแรกนะครับโอกาสที่เจ้าบ้านชนะมีอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ทีมเยือนมีอยู่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์วันนี้สูตรให้ต่างกันแค่ สี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมวันนี้น่าจะสูสีกันนะแต่วันนี้สูตรให้ฝั่งทางทีมเยือนหรือว่าฝั่งทางฮัลล์ซิตี้นะครับผมลองได้นะครับผมใครที่อยากจะตามนะตามของฝั่งทางฮัลล์ซิตี้หรือว่าฝั่งทางทีมเยือนได้เลยวันนี้ฮัลล์ซิตี้ที่หนึ่งในใจคุณแน่นอนนะครับผมวันนี้มีโอกาสที่จะมีสกอร์สูง <coughs> วันนี้มีโอกาสที่จะมีสกอร์สูงถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมแนะนำเป็นสูงแรกนะใครที่อยากจะตามนะครับผมลองทายเข้ามาดูนะว่าสกอร์คู่นี้จะจบกันที่เท่าไหร่นะถ้าทายเข้ามาถูกคอมเมนต์เข้ามาถูกรับโปรแกรมตัวนี้ไปใช้งานฟรีๆได้เลยลองคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับโปรแกรมใช้งานง่ายนะครับผมแค่กรอกข้อมูลไปไม่กี่อย่างแล้วกดคำนวณผลผลการคำนวณก็จะออกมาแบบนี้เลยนะครับผมใครที่สนใจนะสมัครลิงก์ใต้ description ได้เลยเมมมีรอตอบนะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาสำหรับผมแล้วนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะ bye.